สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลช่อง Tonekung เก้าเก้า ในคลิปนี้ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักประวัติคร่าวๆของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กองกลางเบอร์สิบคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นใครมาจากไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครเอ้าไปติดตามกันครับก่อนจะไปติดตามเรื่องราวของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ครับต้องขอขอบคุณบริษัท เจ บี Food แปดแปดแปด ประเทศไทยนะครับจำหน่ายอาหารแห้งและผลไม้แปรรูปเพื่อการค้าและการส่งออก ผลิตภัณฑ์ใดท่านใดสินค้าใดอยากจะสนับสนุนช่อง Tonekung เก้าเก้า ติดต่อมาได้เลยครับเอาละครับไปติดตามรับชมรับฟังประวัติของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กันต่อเลยครับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดที่ซานตาโรซาราปัมปาประเทศอาร์เจนตินาส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ เขาเนี่ยมีคุณพ่อเป็นผู้ผลักดันให้เป็นนัก football เนื่องจากว่าคุณพ่อของเขาเป็นอดีตนักเตะของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับคุณพ่อของเขามีชื่อว่าคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ คาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะครับเขาค้าแข้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเล่นกับอาร์เจนติโนจูเนียร์เป็นทีมแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากนั้นก็ไปอยู่กับโบคาจูเนียร์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ต่อด้วยราซิ่งคลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก่อนจะปิดฉากอาชีพค้าแข้งกับทีมที่ชื่อว่าเฟโลคาสลิวโอสเต้นะครับซึ่งทุกสโมสรที่คุณพ่อคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ค้าแข้งอยู่ในประเทศอาร์เจนตินาหมดเลยครับโดยทีมที่คุณพ่อนั้นมีความผูกพันเป็นพิเศษเนี่ยก็คืออาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับลูกชายเนี่ยก็เลยมาเล่นกับอาร์เจนติโนจูเนียร์เหมือนคุณพ่อคุณพ่อของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ก็คือคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยอยู่ในทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นราวคราวเดียวกันกับเดียโก้ มาราโดน่า เฟร์นันโด เรดอนโด เซกิโอกอยโคเชีย ออสการ์ ลุเจอรี่ เดียโก้ ซิเมโอเน่ ซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ในทีมชาติอาร์เจนตินาที่ได้ไปเล่น football โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ผู้เป็นพ่อของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะไม่เคยได้เล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในรอบสุดท้ายของ football โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาทั้งหมดรวมเนี่ยที่ได้ลงเล่นไปแค่ สาม นัด แต่เขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีดีกรีใช้ได้ หลังจากเลิกอาชีพค้าแข้งมีอยู่ช่วงหนึ่งครับแกก็ไปเป็นนักการเมืองครับไปเป็นเลขาธิการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของอาร์เจนตินาในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันสิบห้า ถึง สิบสอง ตุลาคมปี สองพันสิบแปด บ้านนี้เนี่ยนะครับนอกจากอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์แล้วเนี่ยคุณพ่อเขายังมีลูกชายอีกสองคนที่เล่น football เหมือนกัน คนโตชื่อว่าฟรานซิสแม็คอัลลิสเตอร์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เล่นอยู่กับโรซาริโอเซนทรัลฮะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกับอเล็กซิสนั่นแหละครับ อีกคนหนึ่งชื่อว่าเควินครับเควินแม็คอัลลิสเตอร์คนนี้เล่นตำแหน่งแบ็คขวา ปัจจุบันยังอยู่กับอาร์เจนติโนจูเนียร์มีอยู่ช่วงหนึ่งโดนโบคาจูเนียร์ยืมไปเล่นในช่วงปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นในบรรดาสามสีพี่น้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์ดูดีที่สุดนะครับในโปรไฟล์อาชีพค้าแข้งของเขาที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยไต่เต้าจากไบรตันไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วแต่ก่อนจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลก่อนจะไปอยู่กับไบรตันเส้นทางของเขาเป็นอย่างไรมาอย่างไรไปไล่เลี่ยงกันอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์ครับเริ่มเล่น football ครับกับอาร์เจนติโนจูเนียร์ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของคุณพ่อของเขาพี่ๆเขาทุกคนครับนะก็ล้วนแต่เล่นกับอาร์เจนติโนจูเนียร์มาเหมือนกันตั้งแต่ระดับเยาวชนหลังจากที่แจ้งเกิดกับอาร์เจนติโนจูเนียร์โดยได้ขึ้นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ได้เล่นนัดแรกในการเดบิวต์ประเดิมสนามไปเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองพันสิบหก อเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์ก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักเตะกำลังสำคัญของอาร์เจนติโนจูเนียร์ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เขาได้เล่นไป ยี่สิบสาม นัดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทีมอยู่ในระดับพรีเมล่าเบเนชั่นแนลก็คือในระดับดิวิชั่นสอง ก่อนที่เขาจะช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาก็คืออาร์เจนไตน์พรีเมล่าดิวิชั่นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และเขาก็ลงเล่นในลีกสูงสุดของอาร์เจนตินากับอาร์เจนติโนจูเนียร์ไป ยี่สิบสี่ นัดเล่นดีมีแววครับ เขาก็เลยโดนทีมดังของอังกฤษนะครับก็คือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งเป็นทีมที่มักจะสอดสายหานักเตะที่ไม่ค่อยดังแต่ฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพร่วมทีมจีบแล้วก็ดึงตัวมาร่วมทีมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันสิบเก้า ครับโดยเซ็นสัญญากัน สี่ ปีครึ่งอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่เซ็นสัญญากันแล้วไบรตันครับต้องปล่อยให้อาร์เจนติโนจูเนียร์ยืมอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์กลับไปเล่นให้กับทีมอาร์เจนติโนจูเนียร์ในช่วงปี สองพันสิบเก้า อีกห่วงช่วงเวลาหนึ่งกลับไปช่วยทีมเก่าก่อนครับซึ่งเขาก็กลับไปเล่นกับอาร์เจนติโนจูเนียร์อีก สิบ นัดก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จะโดนโบคาจูเนียร์ครับยืมตัวไปจากไบรตันไปร่วมทีมและได้เล่นกับทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างอาร์เจนตินาจูเนียร์ สิบสาม นัดหลังจากที่ไปโชว์ฟอร์มได้ดีกับโบคาจูเนียร์ครับไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียนโดยแกรมพอตเตอร์ซึ่งเป็นกุนซือในเวลานั้นก็เลยให้โอกาสอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์ครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงชุดใหญ่ให้กับทีมไบรตันเนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย ไบรตันเองก็มีปัญหาเรื่องของ ผู้เล่นบาดเจ็บไหนจะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ มันก็เป็นโอกาสทองครับที่อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของไบรตัน โดยที่เขาได้เล่นเป็นตัวหลักของไบรตันจริงๆเนี่ยในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกเล่นรวมทุกรายการไป ยี่สิบเจ็ด นัด หลังจากนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง คราวนี้เป็นฤดูกาลที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ เล่นในพรีเมียร์ลีกไป สามสิบสาม นัด ยิง ห้า ประตู เล่นรวมในทุกรายการไป สามสิบหก นัด ทำได้ ห้า ประตูครับ ขณะที่ฤดูกาลต่อมาก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็นปีทองของเขาจริงๆครับ ในพรีเมียร์ลีกเล่นกับไบรตันไป สามสิบห้า นัด ซัดไป สิบ ประตู เล่นรวมทุกรายการไป สี่สิบ นัด ทำไป สิบสอง ประตู จนถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ แล้วไปเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดที่ได้แชมป์ football โลกปี สองพันยี่สิบสอง แถมได้เล่นเป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญอีกด้วยครับ ก่อนที่จะไปได้แชมป์ football โลกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ก็อยู่ในทีมชาติอาร์เจนตินาชุดที่ได้แชมป์ฟินาลิสมาหรือแชมป์ระหว่างการดวลกันของทวีปอเมริกาใต้กับทวีปยุโรป ซึ่งเป็นการเจอกันของอาร์เจนตินาที่เป็นแชมป์โคปาอเมริกากับอิตาลีที่เป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าอาร์เจนตินาถล่มไป สามศูนย์ นะครับ เท่ากับว่าในทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่อะเขาคว้าแชมป์มาแล้ว สอง รายการ แต่ในกับระดับสโมสรเนี่ยถ้าเขายังอยู่กับไบรตันต่อไป เห็นทีว่ายากครับที่จะได้แชมป์จะได้ถ้วยรางวัลติดมือ เมื่อลิเวอร์พูลให้ความสนใจในขณะที่ไบรตันเองก็มองเห็นว่าอนาคตของเขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ จึงยอมปล่อยให้ลิเวอร์พูลครับซื้อตัวไปในราคาที่เขาว่ากันว่าถูกมากๆ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ สามสิบห้า ล้านปอนด์ add-on รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยไป peak ได้สูงสุดที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญากันไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ค่าตัวเนี่ยจริงๆเขาไม่เปิดเผยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยรายงานข่าวก็แจ้งออกมาแล้วครับว่าน่าจะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ แล้ว add-on ขึ้นไปเนี่ยน่าจะอยู่ได้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ นี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดูแล้วน่าจะคุ้มค่า นี่คือนักเตะดีกรีระดับแชมป์ football โลกแต่ราคาค่าตัวขนาดนี้ ถือว่าลิเวอร์พูลครับ ปิดดีลงานนี้ได้แบบน่าทึ่งมากๆนะครับ โดยที่ไม่มีทีมอื่นนั้นเข้ามาแย่งเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ว่าทำไมทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นๆ ไม่มีทีมไหนมาแข่งกับลิเวอร์พูลในการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ตอนนี้ฮะ อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เป็นสมาชิกคนใหม่ของทีมหงแดงลิเวอร์พูลกับตำแหน่งกองกลางหมายเลขสิบ แน่นอนครับสิ่งที่จะตามเข้ามาก็คือความกดดันจากความคาดหวังของแฟนๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามารอติดตามดูครับว่าอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะยกระดับตัวเองในระดับสโมสรก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลแล้วช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อะไรมาครองได้ต่อไปในอนาคตหรือเปล่าเพราะกับทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ football โลกได้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ใหญ่ไปกว่านั้นแล้วครับตอนนี้ในวัย ยี่สิบสี่ ปีไล่ล่าความสำเร็จระดับสโมสรอย่างเดียวแล้วครับสำหรับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์และนี่คือเรื่องราวของนักเตะคนนี้ที่มีดีกรีไม่ธรรมดาแต่ว่าค่าตัวถูกมากๆอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ถ้าท่านรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks กดอะไรก็ได้ที่มันจะเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่อง Tonekung99 ไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ